วิธีสั่งอาหารผ่านแอป Robinhood นะครับ ขั้นแรกนะครับให้เข้าไปโหลดแอป Robinhood ที่เป็นโลโก้พื้นสีดำแบบนี้มาครับจาก Play Store หรือ iOS ของ iPhone นะครับ เปิดมาครั้งแรกนะครับ ที่อยู่จัดส่งด้านบนเนี่ย มันจะบันทึกณตอนที่เราอยู่เลย สมมุติว่าเราเปิดมาใหม่เลยใช่ปะเปิดขึ้นมาใหม่ปั๊บที่อยู่ด้านบนเห็นไหมมันจะจับ GPS บางเครื่องอาจจะวิ่งนะครับ ให้เรากดจิ้มเข้ามาที่ตรงคำว่าจัดส่งตัวนี้นะครับ จิ้มเข้ามานะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่วัด กดยืนยันหรือเลื่อนนะครับ ไอ้สีม่วงตรงเนี้ยนะครับ คือจุดที่เราอยู่นะครับบางทีอาจจะวิ่ง ถ้ามันอยู่ท้ายซอยหน่อยก็เลื่อนมาต้นซอยนิดนึง เลื่อนมานิดนึงเพื่อบางทีมันแบบสมมติอยู่ตรงเนี้ยริมน้ำเนี่ย มันอาจจะไปอิงฝั่งนี้ได้นะครับ ให้ ไรเดอร์เข้ามาทางนี้นะครับ ให้เราเลื่อนมันนิดนึงนะครับ หลบริมน้ำหน่อย แล้วก็กดยืนยันนะครับ เสร็จแล้วให้เราหาร้านที่เราต้องการนะครับ สมมุติว่าเราหาร้านใกล้บ้านก็ได้ เนี่ยครับ มันจะเลื่อนมาด้านล่าง มันจะมีแท็บคำว่าร้านใกล้คุณนะครับ กดดูทั้งหมดนะครับ แล้วก็เลื่อนดู เอาสักร้านหนึ่ง ร้านหนึ่งปุ๊บเราสั่งนะครับใบกะเพราหมูสับแพงๆมา60 บาท อาจจะอร่อยก็ได้ลองดูนะครับ กดเข้าไป กดเข้าไปปั๊บนะครับ ได้2ชิ้น120 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไปปั๊บตอนเย็นเนี่ยส่วนมากค่าส่งจะอยู่ประมาณ29 บาท เริ่มต้น29เพราะว่ามันเป็นช่วงเร่งด่วนกับช่วงกลางวันเหมือนกัน อยากได้ค่าส่งถูกนะครับ ให้ใช้ช่วงเวลาไม่ใช่ช่วง prime time ไม่ใช่ช่วงเร่งด่วน เช่นช่วงบ่ายหรือเช้านะครับ ต้องการบอกอะไรถึงคนขับ ก็ให้จิ้มเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วต้องการอะไรเพิ่มตรงนี้ไหมมีรายละเอียดเพิ่มเติมก็จิ้มไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะไปขึ้นที่ร้านค้า โค้ดส่วนลดมีไหมโค้ดส่วนลดก็จะหายากนิดนึงช่วงนี้โค้ดส่วนลดจะเป็นพวกร้านอาหารที่เขาเข้าร่วมกับ Robinhood นะครับ ก็จะมีโค้ดส่วนลดให้ เสร็จแล้วเนี่ยชำระเงินมี2แบบนะครับ ผ่านแอป Easy กับตัวของบัตรเครดิตนะครับ แค่นั้นเองนะครับ กดสั่งซื้อนั่นเอง รอไรเดอร์มาส่งนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ อันนี้ไม่ต้องจ่ายตังค์นะ ไม่ต้องจ่ายตังค์เพราะเราตัดตัวนี้ไปเรียบร้อย ร้านค้าจะได้เงินหลังจากไรเดอร์ส่งอาหารให้คุณภายใน1ชั่วโมง โอเคครับ สวัสดีครับ